ปริยัติไปแล้ววันนี้เรียนของสัมมัปปธาน สัมมัปปธานคือการเพียรที่ถูกต้องโดยการเป็นอิริยาบถ เพราะฉะนั้นช่วงเช้าไปพูดถึงการเป็นอิริยาบถ ในการเป็นอิริยาบถนี้จะเปลี่ยนเป็น ให้ถูกต้องตามเป็นความเพียรที่ถูกต้องอย่างไรเนี่ยก็จะ บทเรียนที่จะนำไปประกอบกับเรื่องของการเป็นอิริยาบถอีกทีหนึ่ง หลักการของพระเทียนเนี่ยมันถูกต้องลงตัวแล้วแต่ว่าในรายละเอียดที่ภาคปฏิบัติเนี่ย ถ้าหากว่าเรายังไม่เข้าใจ เราก็จะเพลินไป ในความสุขในความสงบ โดยที่ไม่เกิดปัญญาเมื่อเกิดปัญญามันก็จะไปแช่อยู่ในความสุข บางคน ปฏิบัติมาห้าปีเจ็ดปีสิบปีก็ยังไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง พอไปแช่อยู่ในความสุขขั้นต้นๆเออปฏิบัติแล้วสบายแล้วแค่นี้ก็พออย่างเนี้ย แต่ความจริงเนี่ยมันจะต้องพัฒนาไป เรื่อยๆเหมือนการเดินทาง มันยังไม่ถึงที่เนี่ยเราต้องเดินทางไปเรื่อยๆแต่พอเราเดินทางไปถึงครึ่งทางค่อนทางรู้สึกเออสบายแล้วแค่นี้ไม่ต้องไปถึงปลายทางก็ได้ อันนี้ก็ถือว่าประมาทอยู่นะ ในที่เรายังมีกำลังวังชายังมีสติปัญญา ได้เนี่ยให้เดินไปเรื่อยๆเมื่อไรมันหมดกำลังหมดสติปัญญา แล้วค่อย เอาแค่ไหนก็แค่นั้นนะ ดังนั้นอันนี้คือเป้าหมายว่า ทำไมเราต้องกระตุ้นเตือนกันแล้วแล้วเล่า เพราะว่าเราเกิดมาเป็นมนุษย์เนี่ย สิ่งที่มนุษย์ควรจะได้สูงสุดคืออะไร และเกิดมาเพื่ออะไรสิ่งที่มนุษย์ควรจะได้อย่างสูงสุดคืออะไร เราก็พยายามที่จะตอบคำถามนั้น สิ่งที่มนุษย์ควรจะได้สูงสุดคือความไม่ทุกข์ คือความไม่ทุกข์มันก็ไม่ใช่จะนึกจะเดาเอาว่าเออไม่ทุกข์มันเป็นอย่างนี้แต่ต้องเห็นเหตุว่า
โยถามหาฐาน ได้แล้วครับ
ความไม่ทุกข์เป็นอย่างไร
เคยซื้อให้ครับ เคยซื้อให้
แล้วก็ทุกข์เป็นอย่างไร
ฐานฐานสามฐานสองเอ
ความไม่ทุกข์เป็นเป้าหมายสูงสุด
อ๋อฐานสอง
ไม่ทุกข์ตลอดไปนะไม่ใช่ทุกวันนี้ขณะนี้เดี๋ยวนี้
ได้แค่ก่อน
ไม่ทุกข์ตลอดไปไม่ต้องเกิดมาทุกข์อีก
ฐานสองเอคือก้อน
ถ้ามีการเกิดอีกก็ไม่ต้องทุกข์อีกถ้ามีการไม่เกิดอีกก็ไม่ต้องทุกข์อีก
ได้ได้ แค่
สองเอ
เป้าหมายของเรา
หมายถึงเป็นเป็นอันเล็กๆกลมๆ
โยมข้างหลังเป็นไงคุยกันหรือเปล่า ตั้งใจหน่อยนะ ขยับห่างๆกันหน่อยก็ได้ถ้าอดคุยกันไม่ได้ เพราะคนเราคนไทยเราใกล้กันไว้ก็ได้ อันนั้นก็ตั้งใจเป็นเรื่องสำคัญนะตั้งใจเป็นสติตั้งสมาธิให้ดี พอเรากำลังทำความเข้าใจเรื่องสำคัญที่เราจะต้องไปทำมันมีผลต่อ ชีวิตของเรา ถ้าเรามานั่งทำไปวันๆโดยที่ไม่ได้อะไรเป็นชิ้นเป็นอันเนี่ยมันเสียหายหลายอย่าง ต้องงานนี้ต้องได้อะไรเป็นชิ้นเป็นอัน นั่นคือเราต้องพยายาม ตั้งสติตั้งสมาธิทำความเข้าใจ แล้วเอาไปทำให้ถูก พอฟังแล้วก็ผ่านไปไม่รู้ฟังกัน กี่รอบกี่หนก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเนี่ย มันก็ทำให้เราเสียเวลาได้ ดังนั้นในการทำความรู้สึกตัวจะต้องมีความเพียรพยายามที่ถูกต้องด้วยนะถ้ารู้สึกตัวแต่ว่าความเพียรที่เราทำไม่ถูกต้อง มันก็เลยเพียรแบบ ทิ้งๆนะ เพราะนั้นในแง่ของนามธรรมมันก็เหมือนรูปธรรมในฝ่ายรูปธรรมเราทำมาค้าขาย ทำการเกษตรทำการอะไรก็ตามมันก็มีผลออกมาเป็นรูปธรรมให้เราได้อยู่ได้กินได้ ใช้ มันก็จะต้องมีความเพียรที่ถูกต้องเหมือนกัน ความเพียรไม่ถูกต้องก็นำไปสู่ความล้มเหลวความขาดทุน อะไรก็มากมายแต่เพียรไม่ถูกต้อง ในแง่ของนามธรรมเหมือนกัน เราบางคนปฏิบัติกันมาตลอดชีวิตก็ยังไม่ไปไหนก็มีเพราะความเพียรไม่ถูกต้อง เราก็ไม่มีการขวนขวายที่จะศึกษา ว่าเอ๊ะทำไมทำแล้วมันไม่ได้ผล ก็ต้องมาศึกษากันอย่างจริงจัง นะ ทีนี้เพียรอย่างไรถึงจะได้ผลนะหลังจากที่เรารู้เรื่องของ สติปัฏฐานสี่ ย่อให้เหลือสั้นเข้าเหลือสอง คือรูปกับนาม กายกับใจ เมื่อย่อเหลือสองแล้วเราก็ยังเอาไม่ได้นี่ก็โอ้ไม่รู้จะว่าไงนะเหลือสองกายกับใจรูปกับนามมันมีอะไร ในกายเป็นทุกข์อย่างไรที่เราปฏิบัติเพื่อให้รู้สิ่งนี้ในกายมันทุกข์อย่างไร เราแก้ไขอย่างไรเหตุของทุกข์ทางกายคืออะไรการดับทุกข์ทางกายเป็นอย่างไร เวลาวิธีการดับทุกข์ทางกายเป็นอย่างไรเนี่ยเราก็จะ ทำความเข้าใจเรื่องให้แจ่มแจ้ง และทุกข์ทางกายรู้ว่าความไม่สมดุล ของ อิริยาบถ ความไม่สมดุลของ การกระทำความไม่สมดุลของ อารมณ์ความไม่สมดุลของ ดินฟ้าอากาศ ความไม่สมดุลของอาหารที่บริโภคเข้าไป ความไม่พอดี การกระทำไม่มากเกินไป ก็เป็นเหตุของความทุกข์ทางกาย คิดอารมณ์ที่มันไม่ดีมากเกินไป ก็เป็นเหตุของทุกข์ทางกาย อากาศที่หนาวเกินไปร้อนเกินไปก็เป็นเหตุของทุกข์ทางกาย อาหารที่มากเกินไปน้อยเกินไปก็เป็นเหตุของทุกข์ทางกาย นี่เหตุของทุกข์ทางกายมีสี่อย่างนี้ ทีนี้เราจะปรับยังไงให้การกระทำพอดีความคิดอารมณ์ ที่พอดีที่ถูกต้องอากาศปรับให้พอดี หนาวขึ้นมาก็หา ผ้า ห่มหาอะไรบำบัดให้มันไม่หนาวเกินไปถ้าร้อนเกินไปก็หาวิธีที่จะต้องมีอะไรบำบัดให้ร้อนพอทนได้ ความทุกข์ทางกายก็ถูกแก้ไขนะ มีความทุกข์ทางกายอีกทางหนึ่งความไม่สมดุลของการกระทำเรียกว่าอิริยาบถสี่คือกายกรรม ปรับอิริยาบถไม่พอดี ยืนเดินเกินไปนั่งเดิน นั่งนานเกินไปเดินนานเกินไปนอนนานเกินไปเนี่ย นี่ก็เรียกว่าความไม่พอดีของกายกรรม ความไม่พอดีของอารมณ์หรือจิตหรือนามก็คือ ไม่รู้จักบรรเทาในส่วนที่มัน พอใจเกินไป ไม่พอใจเกินไป แล้วก็ไม่เข้าใจ แล้วก็ไม่เมื่อทำไม่เข้าใจก็ทำไม่ถูกต้อง ตัดความเกินไม่ไม่ได้ เราไปแช่ไปจมไปติด อยู่ในความสบาย ไม่สบาย แล้วก็ไม่รู้วิธีแก้อันนี้ก็เป็นเหตุให้เกิดตัวการแปรปรวนในร่างกายร่างกายก็ไม่สบาย อาหารก็เช่นเดียวกันถ้าทานมากเกินไปก็อิ่มมากเกินไปก็ไม่สบายหิวมากเกินไปก็ไม่สบาย หรืออาหารไม่ถูกธาตุ เกินไปก็ไม่สบายทำให้เกิดการแปรปรวนปวดท้องปวดไส้อึดอัดนะ อันนี้ก็ความแปรปรวนของคำว่ากรรม จิตอุตุอาหาร ความไม่พอดีของทั้งสี่ประการนี้เป็นเหตุของ ทุกข์ทางกายนะ ทีนี้มาดู ว่าเราจะป้องกันทุกข์ทางจิตได้อย่างไร ก็มีหลักเหมือนกันนะ แล้วก็หนึ่งอะไรที่เป็นเหตุของทุกข์ทางกายให้ระวัง ถ้าเราไม่ระวัง ในทุกข์ทางกาย มันก็จะ เข้าสู่ จิต คือทุกข์ทางจิต ต้องให้ระวังอะไรเป็นเหตุให้ เกิดความทุกข์ทางจิตได้บ้าง ความสบายเกินไป เป็นทุกข์ทางจิตได้อย่างไรพอสบายเกินไปแล้วมันแช่มันจมความแช่ความจมก็นำไปสู่ความ ง่วง ความ ชอบ และความหลงในอารมณ์ แล้วก็เผลอนี่ พอเราไม่ระวังความทุกข์ทางกาย แก้ไขบำบัดความทุกข์ทางกายไม่สมดุล ก็ให้เกิดไป พอใจไม่พอใจ ในจิต ทีนี้ เมื่อเราระมัดระวังเต็มที่แล้วมันก็ยังเผลอเกิดจนได้ เพราะอะไรเพราะสติ ปัญญาของเรายังไม่สมบูรณ์ มันก็มาใช้กฎที่สอง เมื่อรู้ว่ามัน เผลอเกิดก็ต้องจัดการ ตัดทันที แก้ไขทันทีบำบัดทันที เช่นนั่งนานเกินไปเผลอทำให้ สบายง่วงซึมหรือหนัก ก็ปรับออก การปรับออกคือตัดคือประหาร คือขจัดคือบำบัด นี่คือ ตัด ที่สมุทัย นะทุกข์ต้องระวัง สมุทัยต้องบำบัดต้องตัดต้องแก้ อันที่สาม ให้ ปรับ ให้เสมอ ต้องปรับเปลี่ยนให้อยู่เสมอเสมอ และปรับเปลี่ยนอย่างรู้ เหตุรู้ผลรู้กลรู้ไกลของมันว่าทำไมมันจึงไม่พอดีแล้วปรับและการตั้งใจปรับ เมื่อปรับพอดีแล้วมันก็เกิดความ ปลอดโปร่งเบาสบายแล้วก็ตามดูแลความปลอดโปร่งเบาสบายนั้น ให้ เป็นไปทั้งทางกายและทางจิต อันนี้สี่อย่างหนึ่งเฝ้าระวัง สอง เมื่อระวังเต็มที่แล้วมันไม่ได้ ก็ต้องจัดการเอาออกไป เมื่อจัดการออก <coughs> ออกไปได้ <coughs> แล้วก็ต้องสร้างกำลังสติปัญญาที่จะ ต้องมาปรับให้มันพอดี สี่ก็คือเมื่อปรับให้พอดีแล้วรักษาความพอดีนั้น ให้นานที่สุดเท่าที่จะนานได้ อันนี้คือกฎของการ ที่ใช้ว่าสัมมัปปธาน เพราะนั้นสติปัฏฐานสี่จะมีผล ก็ต้องตามด้วย หลักความเพียรที่ว่าสัมมาวายามะสี่ประการนี้ เราจะเห็นว่ามันมันไม่ยากนะแต่ว่าความที่เรายังไม่คุ้นนะพอเราอยู่กับความเคยชินมาตลอดชีวิตของเราเนี่ย มันไม่คุ้นที่จะมาทำแบบนี้ ดังนั้นมันก็เหมือนการมาศึกษาใหม่ ศึกษาในเรื่องใหม่ เมื่อศึกษาเรื่องใหม่เราก็ต้องเอาใจใส่ว่าเออเรื่องนี้มันไม่ใช่เป็นรูปธรรม ฝ่ายเดียวนะมันเป็นเรื่องของนามธรรมด้วย ในส่วนของการศึกษาที่เป็นรูปธรรมเนี่ยเราทำของเราจนว่ามี อยู่มีกินมีหลักมีฐานพึ่งตัวเองได้มีการศึกษาเรียนรู้อะไรที่เป็นรูปธรรมมาเรื่องทำมาหากินถ้าเป็นเรื่องของรูปเรื่องของฝ่ายกาย แต่พอพอมาที่จะทำให้จิตของเราเนี่ยมีที่พึ่งอาศัย มีความ สบายเหมือนกายบ้างเราก็ต้องมาเรียนเรื่องของนาม นะ ว่านามมีลักษณะอย่างไร นามมีความรู้ กาย ความรู้สึกทางกายเนี่ยที่เราสวดไปเมื่อกี้ว่าเรียกว่าเวทนา ความรู้สึกที่เป็นเวทนาก็มีสามอย่างสุขังเวทนังเวทยมาโน เมื่อรู้สึกสบายก็ให้รู้ว่ารู้สึกสบาย ทุกขังเวทนังเวทยามีติปชาติให้รู้ชัดๆหรือว่านี่ความรู้สึกสบายนะ ให้รู้ชัดๆว่าสามิสังสุขังเวทนังเวทยมโน ความรู้สึกสบายเนี่ยมีเหตุกระตุ้นให้เกิด มันไม่ได้เกิดเอง ก็ให้รู้ชัดๆว่าไอ้ความรู้สึกสบายเนี่ยมันมีเหตุกระตุ้นให้เกิด เช่นความสบายตามีรูปสวยๆกระตุ้นให้เกิดความชอบใจความสบายตา ความสบายหูเสียงเพราะๆเป็นเหตุให้เกิดความพอใจ ความสบายจมูกกลิ่นที่หอม ก็เกิดความพอใจถ้าไปกินขี้วัวขี้ควายช่วยมา ก็รู้สึกอึดอัดไม่พอใจก็ให้รู้ชัดๆว่าเออเนี่ยมันกินขี้วัว รู้สึกได้กินมาหลายวันนะขี้วัว รู้ใส่คอกวัวอยู่ใกล้ๆนี่ <coughs> เช้าๆมาได้กินเป็นประจำ นะ ความสบาย ลิ้น สักพักหนึ่งเราก็จะได้รับอาหารถูกปากถูก รสก็รู้สึกสบายก็ทานได้เยอะ พอใจ หรืออาหารไม่ถูกปากไม่ถูกรสรู้สึก ไม่อยาก ทานไม่พอใจ ที่เราสวดมามันในเรื่องนี้เท่านั้นนะแต่ว่าเราไม่ได้ถอดบท ไม่ถอดบทเรียนออกมา เราก็เลยตีบทไม่แตกนึกว่าเป็นเรื่องสวดอะไรก็ไม่รู้สับไปสับมา แต่ความจริงก็เป็นการตอกย้ำแต่เป็นคนละภาษาเท่านั้นเอง แต่บังเอิญว่าอาตมาได้เรียนภาษาบาลีมาด้วยก็เลยถอดบทเรียนตรงนี้ได้ อืม อันนี้ในส่วนที่เป็นเรื่องของ อ่าส่วนที่เป็นเรื่องของเหยื่อที่กระตุ้นให้เกิดความพอใจ ในส่วนที่กระตุ้นให้เกิดความไม่พอใจท่านก็บอกว่าทุกขังเวทนังเวทิยมาโนเมื่อ เมื่อมีความรู้สึกไม่สบายขึ้นมา ทุกขังเวทนังเวทยามีติปชาติให้รู้ชัดๆว่านี่คือความไม่สบาย ความสบายไม่ใช่เราเราไม่ใช่ความสบายแต่ความสบายคือความไม่สบาย เนี่ยให้รู้ชัดๆแบบนี้คำว่าประชานาติ คือรู้ให้แจ่มแจ้งรู้ให้ชัดเจนรู้ให้สว่าง คำว่าประชานาติ บางครั้งมันเกิดของมันเองเนี่ยความรู้สึกไม่สบายเนี่ยไม่รู้มันมาจากไหน นะ บางครั้งมันมีสิ่งกระตุ้น ความไม่สบายตาได้ดูรูปที่ไม่ถูกตาความไม่สบายหูได้ฟังเสียงที่ไม่ถูกหู ความไม่สบายจมูกได้กลิ่นที่ไม่ถูกจมูก ความไม่สบายลิ้นได้ รสที่ไม่อร่อยความไม่สบายกายได้สัมผัสที่หนาวเกินไปร้อนเกินไป ความไม่สบายใจได้อารมณ์ที่ไม่ถูกใจเนี่ยความไม่สบายมีส่วน ก็คือรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสอารมณ์ที่ไม่น่าพอใจเป็น อามิตรท่านว่าสามิสังทุกขังเวทนังเวทยามีติปชานาติเป็นอามิตรคือเป็นเหยื่อล่อให้เกิด บางที อันที่สาม ท่านบอกว่า อาทุกขะมะสุขังเวทนังเวทยมโนบางครั้ง ทั้งความพอใจไม่พอใจความสุขความทุกข์ก็ไม่ได้มีเหตุนะแต่ว่ามันเกิดความรู้สึกเศร้าความรู้สึก เหงาความรู้สึกเซ็งโดยที่ไม่มีสาเหตุ บางครั้งมันก็เกิด ท่านก็บอกว่าอทุกขมสุขังเวทนังเวทยามีติประชาให้รู้ชัดๆนะให้รู้ชัดๆว่าไอ้ไอ้ความไม่ชัดระหว่างสุขทุกข์เนี่ยก่อให้เกิดความ ไม่ชัดให้รู้ มันมัวมัวเบลอเบลอ มันสลึมสลือจะว่าทุกข์ก็ไม่ใช่จะว่าทุกข์ก็ไม่ใช่ แต่ว่าเราหลง หลงไปอยู่กับอารมณ์อื่น แต่บางครั้งไอ้ความมัวมัวเบลอก็มีเหตุให้เกิด สามีสังอทุกขมสุขังเวทนังเวทยา มีติปชานติ เมื่อมีเหตุให้เกิดความรู้ไม่ชัดก็ให้รู้เข้าไปชัดๆอีกทีหนึ่งกระตุ้นความรู้สึกให้มันชัดขึ้นอีกทีหนึ่งดูซ้ำลงไปอีกทีหนึ่งว่าอะไรกันแน่เนี่ยที่เกิดเนี่ย ดูลงไปชัดๆอ่าลักษณะนี้ ท่านบอกว่าเนี่ยคือเวทนาทั้งหมด มันมีความหนึ่งความรู้สึกสบาย ความรู้สึกไม่สบายความรู้สึกไม่ชัด ที่ทั้งที่เกิดขึ้นเองและทั้งที่มีเหยื่อล่อให้เกิด นี่คือหลัก แต่ว่าถ้าเราไม่รู้รายละเอียด ชัดเจนที่เป็นหลักเป็นเกณฑ์อย่างนี้เราก็ดูมั่วๆไปงั้นแหละ ไอ้ความมั่วๆอย่างนี้มันก็เป็นโมหะตลอดทั้งที่ปฏิบัติภาวนาอยู่แต่ทำไมมันไม่ไปหน้ามาหลังปฏิบัติสามปีห้าปีก็ยังเหมือนเดิมเพราะว่าเราทำด้วยโมหะไม่ได้ทำด้วยปัญญา เราไม่ต้องการรับรู้รายละเอียดรังเกียจว่าเออนี่เป็น ทฤษฎีอันนี้เป็นวิชาการอันนี้เป็นบาลีรังเกียจไปนู่นเลย ไม่ยอมนำไปพินิจพิจารณาใคร่ครวญให้มันชัด ว่าอะไรเป็นอะไรความแยบคายก็ไม่เกิดโยนิโสมนสิการก็ไม่เกิดแล้วปัญญามันจะมาจากไหน อันนี้คือเหตุว่าทำไมเราต้องแจ้งในรายละเอียดเพื่อให้ ทำด้วยความเข้าใจ นะเวลาเราไปทำเราก็จะรู้สึกเต็มใจทำรู้สึกตั้งใจทำ รู้สึก เห็นความสำคัญแม้สิ่งเล็กๆน้อยๆจะลุกจะนั่งจะย่างจะเดินจะขยับเขยื้อนเคลื่อนไหว เข้าไปใส่ใจกับมัน นี่คือผลของการที่เราเข้าไปรู้จักในรายละเอียดเราจะใส่ใจในส่วนหน่วยเล็กๆของการกระทำทุกอย่างในโลกนี้มันเกิดมาจากหน่วยเล็กที่สุดแหละ แล้วมันก็ขยายไปเรื่อยๆ เพราะนั้นเราต้องการที่จะขจัดในส่วนที่มันหยาบๆซึ่งเป็นผลเนี่ยอย่างความไม่สบายเนี่ยเป็นความรู้สึกที่หยาบละ ความรู้สึกสบายเป็นความรู้สึกที่ละเอียด ความรู้สึกที่ไม่ชัดมันก็เป็นละเอียดยิ่งลงไปอีกเราก็ตามรู้ทั้งสามเลย มันไม่ชัดเป็นยังไงทำให้มันชัดชัดแล้วออกมาเออนี่มันสุขเอออันนี้มันทุกข์ ชัดพอเห็นชัดเราจะเอาอะไรล่ะจะเอาสุขเลยทุกข์หรือไม่สุขไม่ทุกข์ มันก็สามารถจะเลือกได้ล่ะ เพราะเห็นชัด เหมือนกับเราไปเลือกของใน ในตะกร้าตะบุงที่มัน มีทั้งแกลบมีทั้งข้าวสารมีทั้งข้าวเปลือก มีทั้งรำปนกันอยู่เนี่ย แล้วเราจะเลือกเอาอะไรถ้าเราเห็นไม่ชัดเนี่ย เราก็เอาทั้งหมดเวลาไปกินกินทั้งเปลือกทั้งรำทั้งข้าวสาร อ่าไปหุงไปต้ม ก็กินไม่สนุกละทีเนี้ยเพราะเราไม่ชัดว่าอะไรเป็นเปลือกมีอะไรเป็นแกลบอะไรเป็นรำอะไรเป็นเม็ดข้าวสารที่ยังไม่ ได้ปอกเวลาเราไปลงสีลงสีที่ไม่ดีเนี่ย มันมีกากเยอะเลยใช่ไหม เหมือนกัน เมื่อการใคร่ครวญการพิจารณาที่ไม่ดีเนี่ย มันก็ไม่สามารถกลั่นกรองเอาตัวอะไรเป็นรูปอะไรเป็นนาม อะไรเป็นความรู้สึกทางกายอะไรเป็นความรู้สึกทางจิต อะไรเป็นความพอใจอะไรเป็นความไม่พอใจเราไม่สามารถจะไปแยกนี้ให้ชัดเจนได้มันก็รวบรวมมั่วๆไปอย่างนั้นน่ะเหมือนกับข้าวสารที่สีออกมามัน มันปนกากปนแก่ปนรำ เราไปกินก็ไม่อร่อย เหมือนกันถ้าเราแยกสภาวะเหล่านี้ออกมาไม่ชัด เวลาอะไรมากระทบปั๊บเราไม่มีการแยกแยะ ให้เห็นอะไรชัดเจนแล้วก็เอาทั้งหมดเลยรวบทั้งหมดเลย จิตมันก็ไม่สบายแล้ว เพราะมันเอาทั้งถูกทั้งผิดทั้งดีทั้งชั่วทั้งง่วงทั้งเศร้าทั้งเบื่อทั้งขี้เกียจไปปนกันหมดเลยไม่ได้แยกสภาวะเห็นว่าเอออันนี้มันเบื่อนะมันเป็นอย่างนี้ดูมันให้ชัดๆเอออันนี้มันง่วงนะมันเป็นอย่างนี้ดูให้มันชัดๆอันนี้มันฟุ้งซ่านมันเป็นอย่างนี้ดูให้มันชัดๆอันนี้มันสงสัยนะดูให้มันชัดๆดูชัดเป็นอย่างเป็นอย่างก็อันไหนไม่ต้องการดึงออกไป เอออันนี้ความโปร่งเบาสบายเออ เราต้องการเอา ดูแลรักษาไว้เหมือนเราเอาเลือกข้าวข้าวสารล้วนๆมาหุงมาต้มมันก็กินสบายกินอร่อย ไม่เกิดโทษนะ นี่เหตุของการทำการวิจัยเพื่อให้เลือกเออเลือกเฟ้นคำว่าวิจัยยะนี่คือเลือกเฟ้น เอาสิ่งที่ดีที่สุดที่เราต้องการออกมา เอาสิ่งที่ไม่ได้พึงปรารถนาออกไป ความง่วงเราไม่ปรารถนาแต่มันเกิดอะ ทำไงเราก็เลือกเอาส่วนที่ไม่ง่วงออกมา ความเบื่อเป็นสิ่งที่ไม่ปรารถนาแต่มันก็เกิดมาด้วยกัน เพราะเป็นธรรมชาติ ปลาทั้งตัวนี้มีแต่เนื้ออย่างเดียวเป็นไปไม่ได้ก็ต้องมีก้างมีขี้มีเกล็ดใช่ไหมแต่เวลาเรากินเราต้องเลือก ข้าวมีต้องเป็นข้าวเปลือกมาก่อนนะเราจะกินเราก็ต้องมาคัดเลือก มาผ่านลงสีมาผ่านลงบด นะ เหมือนกันตัววิปัสสนาที่เราทำนะมันก็เหมือนกับลงบดลงสีเพื่อการคัดเลือก แต่ในรายละเอียดที่จะไปคัดเลือกอย่างไรออกมาเป็น สภาวะที่เราพึงปรารถนาเนี่ย เนี่ยต้องใช้รายละเอียดทางสติปัญญาเพราะนั้นเราจึง สั่งสมสติปัญญาไม่หยุดไม่หย่อนเพราะมันใช้มาก นะมันใช้มาก ทำไมจึงใช้มากก็เรามืดมานานเราต้องใช้ไฟสปอตไลท์ไฟฉายเยอะ ก็ต้องเตรียม นะ ต้องเตรียมไว้ตลอดเวลาเพราะนั้นการที่การทำกรรมฐานการตามกำหนดรู้เหตุผลเพื่ออะไรเหตุผลว่าเพื่อการเตรียมสติปัญญาให้พร้อม ที่จะ คัดเลือกและรองรับสิ่งที่มากระทบทาง กายทางใจเราตลอดเวลากระทบตลอดเวลา ลืมตาปั๊บก็เห็นแล้วรูปสวยไม่สวยชอบไม่ชอบ พอพูดปั๊บก็ได้ยินแล้วเสียงเพราะไม่เพราะ ใช่ไม่ใช่ กลิ่นรสสัมผัสก็ลักษณะเดียวกัน ซึ่งจะต้องมีการคัดการเลือกกัน ใช้อยู่ตลอดเวลา นะ ในเรื่องของวัตถุเนี่ยเรายังใช้บางครั้งบางคราวที่จำเป็น แต่แง่ของนามธรรมมันตลอดเวลาเลยทีเดียว มันตลอดเวลา เพราะนั้นเองเราก็ต้องมีคุณสมบัติพิเศษอย่างที่กล่าวมา คุณจะต้องมีความรักที่จะทำ และมีความขยันหมั่นเพียรที่จะศึกษา เพราะนั้นในคุณสมบัติห้าประการของนักปฏิบัติ จะต้องมีศรัทธา มีความเพียร ศรัทธามีความรัก แล้วบวกฉันทะ วิริยะเข้าไป ฉันทะวิริยะเข้าไปฉันทะก็เป็นความรักศรัทธา เป็นความเชื่อแล้วก็รักที่จะทำ แล้วมีความเพียร เพราะฉะนั้นในฉันทะสี่ กับ ตัว อินทรีย์ห้าคล้ายๆกันฉันทะคือความศรัทธาอันเดียวกันวิริยะและวิริยะสัตใน อินทรีย์ห้าก็มีวิริยะในอิทธิบาทสี่ก็มีวิริยะ เพราะนั้น เราก็ถอดเอามาใช้ว่าเออเพียรที่จะทำขยันยกขยันเดินขยันกำหนดขยันตามรู้ ขยันตามรู้ไม่ว่าอิริยาบถเล็กๆน้อยๆตามรู้ได้หมดนะจะขยับ ซ้ายย้ายขวา ตามรู้ ตามรู้อย่างมีความศรัทธา ไม่ใช่ถูกว่าอาจารย์บังคับบอกให้รู้อาจารย์บอกให้ทำไม่ใช่แต่เราเข้าใจแล้วเราจึงทำลงไปว่าอ๋อไอ้การตามรู้นี่นะ มันช่วยให้จิตอยู่ปัจจุบันได้ง่าย ถ้าไม่ได้ตามรู้จิตมันออกจาก ปัจจุบันได้เร็วได้ ออกไปไวเพราะฉะนั้นการตามรู้ชัดๆทำให้จิตกลับมาอยู่ปัจจุบันได้ง่ายขึ้น เมื่อจิตปัจจุบันได้ง่ายขึ้นก็ไม่เป็นภาระที่ต้องแบกความคิดที่เป็นอดีตอนาคต กายก็เบาจิตก็เบา เมื่อกายเบาจิตเบามันก็เข้าเป้าหมายว่าจะทำให้เกิดสติปัญญาเป็นเหตุใกล้ให้เกิดปัญญาได้ง่ายถ้ากายหนักจิตหนักเป็นเหตุใกล้ให้เกิดโมหะ เกิดอวิชชาได้ง่าย ถ้ากายเบาจิตเบาเป็นเหตุใกล้ให้เกิดสติปัญญาได้ง่าย เราก็ได้ตามดึงจิตกลับมาอยู่ปัจจุบัน พอจิตปัจจุบันแล้วกายเบาจิตเบา พอจิตออกปัจจุบันปั๊บกายหนักจิตก็หนัก แต่เราเนื่องจากอยู่กับมันจนชินเรารู้สึกไม่รู้สึกหนักอะไรเวลาเราคิดนะ แต่เวลาปฏิบัติไปนานๆเราจะรู้ว่าไม่อยากจะคิดเลยคิดทีไรมันหนักทีนั้นไม่ว่าคิดดีคิดชั่ว เหมือนกับเรา ไปดื่มน้ำเนี่ย ถ้าใช้แล้วเนี่ยเราก็ถือไว้เงี้ย ดีไหม ฉันชอบเหลือเกินน้ำเนี่ยก็ถือกอดไว้เงี้ย เราจะไปทำอะไรได้ใช่ไหม ไปใช้เสร็จแล้วจบแล้วก็คือหมดหน้าที่อันนี้คือของดีนะ ก็ใช้แต่จบแล้วก็ต้องวาง อันนี้ของไม่ดี ไม่ได้ใช้แต่ว่าเอามาพิจารณาว่าจะทำไงให้มันออกไปก็ต้องถือมา พอล้างเสร็จหมดหน้าที่ก็เก็บไว้เหมือนกัน มันทั้งดีทั้งไม่ดีเป็นเพียงใช้เพียงเป็นชั่วคราว แก้วนี้อาจจะใส่ทั้งยาและใส่ทั้งของ ของอร่อย พอดื่มเสร็จแล้วก็วาง ความดีและไม่ดีความคิดดีไม่ดี ก็ใช้แล้วก็ปล่อยวาง แล้ว ล้างจิตให้สะอาดไว้เหมือนแก้วเนี่ยไม่ว่าของดีไม่ดีใช้เสร็จแล้วก็ต้องล้างแก้วให้สะอาดเอาไว้ เพื่อมันจะพร้อมที่จะใช้ในคราวต่อไป จิตของเรามันกับประจำวันมันคิดทั้งดีและไม่ดีก็คิดแล้วก็ทิ้งไป เพื่อให้จิตมันว่างเพื่อจิตมันว่างมันพร้อมที่จะรับสิ่งใหม่ต่อไปได้ นั่นเขาบอกว่าทำไมถึงว่าชำระจิต ในวันมาฆะเมื่อวานนี้ สัพพปาปัสสะกระนังถ้าไม่จำเป็นอย่าเอาแก้วไปใส่ของไม่ดี กุศลุกุศลสูปสัมปทาถ้าจำเป็นเอาแก้วไปใส่ของที่ดี แต่ทั้งของดีไม่ดี ชำระจิตให้ผ่องใสคือล้างแก้วให้สะอาดใช่พร้อมที่จะไปใส่สิ่งใหม่ นั่นคือความหมายสามประการในคำสอน แต่เราเนื่องจากเราถอดบทเรียนไม่เป็นเราตีความหมายไม่ออกเราก็มั่วๆไปงั้นแหละ มันไม่ชัดนะ ดังนั้นวันนี้เราจะต้องไป ทำตัวนี้นะเรื่องเปลี่ยนอิริยาบถด้วยสติสัมปชัญญะบวกกับของเมื่อวาน เรื่องของสติสัมปชัญญะเมื่อวานก่อนวันแรกสติวันที่สองวันที่สามวันนี้เอาไป ทำ โดยปรับโดยใช้สติสัมปชัญญะตลอด แล้วก็การเคลื่อนไหวเล็กๆน้อยๆขึ้นอยู่กับความสามารถของแต่ละคนนะ นั้นก็ขออนุโมทนาสาธุในความตั้งใจของพวกเราทั้งหลายที่จะศึกษาเรียนรู้ให้แจ่มแจ้งเข้าใจ ภายในเวลาอันใกล้นี้ด้วยกันทุกคนทุกท่านเทอญ
สาธุ
กราบพระพร้อมกัน